แต่ยายนงชอบกินเพียวๆ กำลังเฮิมพี่น้องถ้าบ่เฮิงสุกคักถ้าเบิ่งมันสิหวานบ่ ยายนงจะมาปอกให้ดูจ้า ที่อยู่ในไทยหรือในนอกประเทศจ้า หุงปุ๋ย งานของยายน้อง นี่กับ วัดที่ชีวิตที่ พูดบ่เป็นเราก็ยิ่งพูดบ่เป็นถ้าเห็นว่าดีก็แวะมาให้กำลังใจกันเด้อจ้า ทุกคนที่จะมาพูดเราก็พูดไป เนาะพี่น้อง เพื่อนๆใช่ไหมจ๊ะ วัดที่ชีวิตที่ พูดบ่เป็นเราก็ยิ่งพูดบ่เป็นเวลาก็ต้องมาทำงานพี่น้อง ทำงานให้เป็นเวลาเวลาของเรา ใหญ่หนองซิจิกเนี่ย ทำก็ทุกวัน ก็มาพับกระดาษมันเด้อไปห่อ ยายน้องก็ดีใจดีใจพ้นลงมาให้เบิดขืนเมื่อคืนนี้ กินอยู่แซะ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 พี่น้องเอ้ย กำลังเฮิมพี่น้องถ้าบ่เฮิงสุกคักถ้าเบิ่งมันสิหวานบ่ ยายนงจะมาปอกให้ดูจ้า ไปให้มันมีเบิดเอาเวลาทำงานเราก็สิได้สะดวกขึ้น นี่คือการทำงานของยายนงจ้า ทำหน้าที่เห็นบ่ละพี่น้องเพิ่งเวลาก็ต้องมาทำหน้าที่ เอิงจะเหนื่อยแสนเหนื่อยก็ต้องมา เอามาห่อฝรั่งซะเลย ดีไหมพี่น้อง วัดที่ชีวิตที่ พูดบ่เป็นเราก็ยิ่งพูดบ่เป็น เวลาฝรั่งออกไล่ๆแล้วก็สิเฮ็ดบ่หันคันบ่มาจิกไว้ไล่ๆต้องเขาก็มาเตรียมถ้าคนเลิกงานคนบ่เลิกงานเนาะพี่น้อง มาเบิ่งให้ได้เด้อ ใส่เป็นสองถุง ยังบ่แล้วเฮียก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆจ้ะ ผู้ใดเข้ามาก็มาพูดคุยกันได้เด้อ คงจะพูดเป็น เด้อพี่น้อง ไม่ได้พูดว่าเป็นนะ ลินฝนลินทั้งวันทั้งคืนเลยจ้า ที่บ้าน ศรีอุบลให้ มะม่วงโบราณ มาเรียนจากยายนงเด้อ ยายนงก็เป็นคนบ้านๆก็เบ้าไปกลับหน้ากลับหลังอยู่นี่เนาะ พูดไม่เป็นก็ช่างมัน จะว่าอย่างไรก็ช่าง เรามีหน้า กำลังกินดี ลินฝนลินทั้งวันทั้งคืนเลยจ้า ที่บ้าน ศรีอุบลให้ เวลาของคนแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้อง เข้ามาดูชมย้อนหลังให้ก็ได้ กำลังกินดี หนังสือพิมพ์มือสอง ยายนงก็บริซื้อหรอกข้อมาจักตะละกินผักม่วงก่อนกินมะม่วงก่อนเด้อ มะม่วงจากสวนเรา สีสันดีอยู่จ้า อืม ช่องที่คานเบา เอ่อแล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเฮาก็เป็นของเฮา เฮาก็เป็น จะมาดูให้ยายนงเป็นคนแรกของ วันนี้ ว่ามันจะอร่อยไหม หัวกระเลี่ยงแล้วล่ะ ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปจนนักว่าเราสิเป็นคนผู้สอนคนได้ ไปให้มันมีเบิดเราเวลาทำงานเราก็สิได้สะดวกขึ้น นี่คือการทำงานของยายนงจ้ะ มีเวลากระเบิงให้กัน ซึ่งบ่เป็นคนดังกะยักมาไล่ชนเนาะพี่น้อง เออจะไม่ใช่คนที่ดัง บ่ดังนำกันเด้ คนต่ำต้อยติดดินก็เอาไว้กันหน่อยจ้า มีรสหอมพี่น้องหอม หอมชื่นใจ เอามาห่อฝรั่งซะเลย ดีไหมพี่น้อง แอดมินเพี้ยนร่วมโลก มิตรต่างแดนแฟนต่างเมือง ไร ชีวิตคนก็งอกเงยขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นถ้ามีพ้นนะ ซึ่งบ่เป็นคนดังกะยักมาไล่ชนเนาะพี่น้อง เออจะไม่ใช่คนที่ดังไว้เป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็ชิไปห่อฝรั่ง เอา ห่อไว้ข้างนอกยายเจ็ด ยายเพชร หลายๆยาย ที่เข้า มาเรียนจากยายนงเด้อ ยายนงก็เป็นคนบ้านๆก็เบ้าไปกลับหน้ากลับหลังอยู่นี่นะพี่น้อง เจ้าเบิ่งค่อยค่อยเบิ่งเจ้าอยู่นี่นะสำหรับคนใหม่มือใหม่มือเก่าก็เห็นเพี้ยนกันได้เบิด เราจะต้องสู้ไปด้วยกัน ยายเจ็ด ยายเพชร หลายๆยาย ที่เข้าเป็นสองถุง ยังบ่แล้วเฮียก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ